สวัสดีครับพี่แต๊งค์กิ้ว สวัสดีค่ะ แม่ถ่ายวิดีโอไว้ให้ดูนะ ไม่ต้องเต้นนะคุณพ่อ ทุกครั้งที่ถ่ายวิดีโอชอบเต้น ไม่ต้องเต้นนะ รอบนี้ พี่แต๊งค์กิ้วครับ หันหน้ามาครับ คุณแตงกวา คุณแตงกวาเห็นเจ้านกกระจอกเทศไหมคะ คุณแตงกิ้วเห็น อ่ะ เร็วๆ มาดูสินี่มันทำอะไร
หนูทำเหมือนนกกระจอกเทศ
ทำยังไงล่ะ
ทำเหมือนแบบนี้นะ หนูก็เดินไป
คอมันยาวมากเลยค่ะ
ระวังจิกเอาเน้อนะ
อ๋อ นกกระจอกเทศมีสามสายพันธุ์ คอแดง คอดำ คอน้ำเงิน การสังเกตเพศให้สังเกตสีขน ถ้าเป็นเพศผู้จะขนสีดำ ถ้าเป็นเพศเมียขนจะสีเทา
อ๋อ นี่ไง
ลักษณะนิสัยขี้ระแวงสงสัย จดจำง่าย ตกใจง่าย จดจำภาพแรกได้ดี ชอบอยู่เป็นฝูงมากกว่าอยู่ตัวเดียว อาหารของนกกระจอกเทศส่วนใหญ่จะกินพืช ผัก หญ้า และสัตว์เล็กๆ เช่น ลูกกบ ลูกเขียด จิ้งจก แมลง เป็นต้น นอกจากนั้นยังกินหินหรือหินเศษเล็กๆ
สวัสดีค่ะ
ย่อย พูดถึงนั้น เดี๋ยวให้พี่ทหารจับไปเข้าคุกเลยนะ
นั่นไงมันเดินมาหาอีกแล้ว
ตัวสีดำเป็นตัวผู้ ตัวสีเทาเป็นตัวเมีย ตัวนี้เป็นตัวสี
ดำ
ตัวผู้ ตัวนั้นตัวเมีย
อ๋อ
ตัวผู้ สี พูด มันมาแล้ว มันมา อู้ย
สวัสดีค่ะ